เดี๋ยววันนี้เราจะเอา Zontes368D ไปเที่ยวครับ ซ้อน 2 ของเต็มลำกระเป๋า 2 ใบแบบแน่นๆ กับอุปกรณ์แคมปิ้งไปดูกันครับว่าอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็feeling ในการขับขี่ประมาณอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างกับรถเดิมๆนะฮะ โอเค ไม่อยากพูดเยอะครับ ช่วงแรกๆเสียงมันอาจจะมีบางช่วงเนาะที่มันแตกๆนิดนึงพอดีผมยังจัดระบบไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปดูกันเลยฮะ นี่ฮะก่อนออกเดินทางอุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์แต่งซิ่งจะมีอยู่ 3 อัน อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนเอาแบบใช้ไปก่อนที่หาง่ายก็มีนี่ที่จำเป็นต้องใช้เลยคือ rack ท้ายของ Zontes ทุกรุ่นครับ มันจะมีที่สำหรับใส่ถาดอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องติด rack ท้ายเลยก็อันนี้มี 4 รู อันนี้คือ rack ท้ายที่ถาดพูดผิดที่มันตรงล็อกพอดีนี่ฮะ แล้วก็มีน็อตมาให้น็อตอยู่ข้างใน อยู่ใน 4 อันแล้วก็ไขลงไปได้เลย เดี๋ยวเมื่อวานนี้ผมสงสัยว่ามันน่าจะใส่รูอื่นได้ เอ๊ะไม่ได้ว่ะ อันนี้เราเอาไว้ขนกระเป๋าไปก่อน ยังไม่ใส่กล่อง แล้วก็ที่จับมือถือครับ อันนี้จำเป็นเราใส่เป็นของ Mototech เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาจับไว้ประมาณนี้ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมต้องใช้วางไว้พักอุ้งมือตรงนี้ ประมาณนี้ครับ3ชิ้นเดี๋ยวใส่ก่อน วิธีการใส่ก็ง่ายๆครับร้อยน็อต4อันก่อน แล้วก็ค่อยไขให้แน่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมดิ้นอ่ะ ดีๆดิเฮ้ย ก็น็อตมันเนี่ยฮะ มันยาวนะ น็อตเขาก็ให้มายาว ขันแน่นๆนะเผื่อไม่มั่นใจใส่กันคายไปหน่อยก็ได้ครับ แล้วมันจะแน่นมากขึ้น อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องเล็งอะไรมาก มันตรงล็อกเลย ไขให้ตึงๆก่อนก็ได้สี่มุมแล้วค่อยมาไขแน่นอีกทีหนึ่งข้อดีคือเนี่ยครับ มันไม่ต้องใส่น็อตตัวเมียหรือว่าจะเอามาใส่เพิ่มอีกตัวก็ได้นะ อันนี้เป็นเกลียวยาวเลยนี่อันบนพอดี อันล่างทะลุมาหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาใส่ที่จับของ Mototech แล้วก็ไขกระจกออกก่อน ถ้าไขมันหนักต้องนี่
นะ
ต้องวางลงนี้ เฮ้ย มันหมุนฝั่งนี้ ทวนเข็ม
อ๋อ
เห็นไหม เรียนฟิสิกส์มาปะเนี่ย ก็สำหรับตัวนี้ง่ายๆเลย นี่ฮะ วางป้าบ น็อตมันเหลือไหม เหลือ ยาวสบาย จริงๆ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เราสามารถแงะตรงนี้ออก นี่ แงะปั๊บ นี่ เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ ตรงกลาง แต่เดี๋ยวเราลองใส่ตัวนี้ดูก่อน ถ้ามันไม่โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อนตรงนี้ แต่ผมว่าปกติอยู่ตรงมุมซ้ายเนี่ยโอเค เวลากดมันง่าย ถ้าอยู่ตรงกลางรู้สึกมันเอื้อมมือแล้วมันมองลำบากด้วย ตรงนี้พอดีเนาะ
ไม่
อ้าวไม่หรอ
ชอบตรงกลาง
ชอบตรงกลางเหรอ งั้นเดี๋ยวค่อยซื้อฐานจอยบอลมาใส่ใหม่ นี่ฮะ อันนี้ก็ของ Mototech นี่มาดูอีกคันหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ Mototech ครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอามาจับบาร์สั้นเนาะกับบาร์สั้น Autorack นี่ฮะพอติดฐานออกมามันจะยื่นมาข้างหลังอีกนิดนึง อีกประมาณนึงเลย ก็พอเราวางกระเป๋าเนี่ย อันนี้เราจะใช้กระเป๋า 90 ลิตร ก็จะวางพอดีแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนู้นมัดข้างบนอีกทีหนึ่งเป็นตัวมัดเชือกครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยเนาะประมาณนี้เดี๋ยวมัดให้ดูให้กระเป๋าวางขาเราก็จะเอาใส่ด้านหน้าเลย ใส่ฝั่งนี้ตรงข้างบนนี้มันจะมีที่ห้อยใช่ไหม เราก็เอามาห้อยไว้หน่อยหนึ่งพอดีเป๊ะ ฝั่งนี้ก็มีนะ แล้วแต่คนถนัดแต่ผมว่าอันนี้มันพอดีละ เราก็จะขนของกันไปประมาณนี้ข้างหลังนี่จะเป็น2ใบไอ้ล่างใบล่างนี่90 ลิตรก็จะเอาใส่พวกเต็นท์ของหนักๆอันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มีรองนอนขั้นกลาง ตัวล่างเนี่ยจะเป็นยางยืด ตัวบนมันจะเป็นตัวเนี่ยฮะที่เราเอามัดไว้กับกล่องเชือกมันจะยาว อันนี้มันจะอเนกประสงค์มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันรัดได้ง่ายกว่าตัวที่เป็นยางยืดนะ และอันนี้มันก็เป็นตัวประคองด้วยเนี่ยทำให้อยู่ก็ดึงแน่นๆครับเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะหลวมแล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงใหม่ให้มันเข้าที่ครับแต่ตอนนี้ก็ แน่นประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าพิงก็พอดีโอเคแล้วก็เปิดเบาะได้แต่อาจจะต้องดันถอยหลังไปอีกนิดนึง ไปครับออกเดินทางเที่ยงฮะ ระยะทางประมาณ260โลนะครับของที่อยู่ข้างหลังเฮ้ย โอเคนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเวียงหรือว่ามันหนักอะไรเลย โอเคมากๆแต่เรากลัวแค่ว่าณตอนนี้ มันยังไม่ค่อยลงล็อกเนาะมันมีแบบ เสื้อผ้าหรือว่ามีอะไรที่มันแบบย้อยๆเดี๋ยวอาจจะต้องดึงสายใหม่เมื่อกี้ก็ดึงละเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าคนหลังแน่เป็นยังไงเธอนั่งได้ไหมอะ
ได้ครับ
กระเป๋ามันยกแยกไหมอะ
ไม่นะ
มันไม่ได้ยกแยกใช่ไหมมันนั่งแล้วมันเบียดไหมพิงหลังได้ปะ
พิงได้พอดี
อ๋อโอเคโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปคำนวณให้ดูครับว่า1ถังเนี่ยกับการขนของและซ้อน2ประมาณนี้กับ Zontes368D จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ
มันบิดแล้วมันอื้อไหม
ไม่อื้อนะก็บิดปกติเลยขึ้นปกติเลยมันไม่มีผลอะไรเลยถ้าเผื่อแบบยังวิ่งไม่เกิน100นะโช้คก็ โช้คตอนนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เด้งนะ
น้องก็อื้อไหม
ไม่นะไม่นะ มันตอนนี้ ไม่มีรู้สึกอะไรเลยแล้วก็ โช้ค เหมือนแบบพอแบกของหนักแล้วโช้คโอเคขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวต้องลองตอนนอกเมืองอ่ะต้องลองวิ่งดูสัก100กว่าๆแต่คิดว่าลมน่าจะต้านพอสมควรเลย
แต่นั่งสบายขึ้น
นั่งสบายเพราะมันไม่น่ากลัว <laughs> ใช่ไหมมันมีอะไรพิงหลัง
ใช่ แต่ลืมไปว่า มันมีกาดล่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้เจ็บขาอยู่แล้ว
อ่าฮะเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเธอ เต็มถังครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่นับนะฮะ เพราะว่าเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างให้มันเป็นศูนย์ เพราะว่าเมื่อกี้ขี่รถออกมาประมาณ 4 โลจากบ้านเนาะ อันนี้ก็ไม่นับได้ครับ 4 โลนิดหน่อย แน่นอยู่แน่นอยู่ น่าจะโอเค เรียกว่าเป็นทริป run-in ก็ได้ครับ ตอนนี้ ระยะทางรวมอยู่ที่ 690 กิโลนะ ใช่ไหมใช่ ก็จริงๆ พอดีแหละ พอเรากลับมาก็น่าจะประมาณสัก 1,200 กว่าๆเนาะ ก็พอดีได้รอบที่จะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกพอดี แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับว่ารอบแรกเนี่ยค่าใช้จ่ายในการที่เราจะเอา Zontes368D ไปเข้าศูนย์ แล้วก็เช็คระยะมันเท่าไหร่เนาะ แล้วเดี๋ยวบลูทูธเนี่ยของเราเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับไหนเราใช้เป็น
500 เมตรชิดขวา
บลูทูธ
เพื่อวิ่งต่อบนถนนชัยพฤกษ์ แจ้งวัฒนะ
<laughs> เสียงแมปก็เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งครับกับบลูทูธ V50 Ultra นะฮะผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้งานง่ายแล้วก็สัมผัสอินเตอร์คอมง่ายมาก คือตอนนี้เราปิดกันไว้ก่อน เพราะว่าบางทีผมพูดอะไรด้วยแล้วก็มุกฟัง The Ghost อยู่หรือว่าฟังเพลงอยู่อะไรเงี้ยเนาะ นี่ไงบิดขึ้นแบบปกติมากๆครับ บิดแซงสบายเหมือนเดิมเลย ดีดีดีฮะดี
ฟังอยู่
เอาฟัง The Ghost อยู่เหรอ
มันดังซ้อนกัน
งั้นลองปิด The Ghost ก่อน กดปุ่มหลัง ปุ่มพอดอะ
ตรงไหน
ปุ่มอินเตอร์คอมมันจะกดแค่ทีเดียว ฮัลโหล
เออ เอาปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ จะถามว่าตอนเนี้ยที่นั่งมาเป็นไงบ้าง
ไม่ปกติดี
สบายไหมสบายกว่าตัวเคป่ะ
สบายกว่า
เพราะขามันไม่แบะออกข้างอย่างเงี้ยเยอะด้วยใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าเบาะตัวเคกับเบาะตัวนี้คนหนังฟิลเหมือนกัน หมายถึงตัวเบาะนะไม่ใช่ขา
นะฮะ อืม ตัวเบาะนิ่มนิ่มเหมือนกัน
นุ่มเหมือนกัน
แล้วพอใส่กระเป๋าสองอันด้านหลังมาเป็นไงบ้างพิงสบายขึ้นเยอะไหม
สบายหลับได้เลยสามารถนอนหลับได้เลย
อ่าฮะฟัง The Ghost ต่อเถอะถ้าเผื่อมีอะไรก็กดปุ่มปิดคอมฉันได้เดี๋ยว ขึ้นบางเลนแล้วก็น่าจะวิ่งตรงยาวเลย หิวข้าวยัง
เออ ยัง
โอเคโอเค ไม่
ไม่
ปิดเตอร์คอมชั่วคราว
นี่คือสิ่งที่ผมทดสอบกับ ทุกคันครับกับ Zontes ทุกคันที่ผมได้ลองมา มันนิ่งทุกคันครับ จุดศูนย์ถ่วงดีมาก balance ดีมากครับ เป็นทุกคันนะฮะตั้งแต่ตัว D 350D 368G หรือว่า 368K รวมมาถึง 368D ทุกตัวเลยที่ผมลองปล่อยมือนิ่งมาก อันนี้ขนาดบรรทุกของและของไม่ได้ balance อะไรมากด้วยนะ ผมเซอร์ไพรส์ทุกคันครับ จุดศูนย์ถ่วงแล้วก็ balance ดีมากจริงๆชอบอ่ะเดี๋ยวมาลองอัตราเร่งซ้อน2ของเต็มๆอย่างนี้กันดีกว่าฮะ ว่าเป็นไงบ้าง0ถึง100เนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วินะฮะเดี๋ยวขอลอง0ถึง100หน่อยนะกระชากนิดนึง อ่ะเริ่มแล้วฮะ ก็ นะตอนนี้เดี๋ยวผมนับให้ดูแล้วกันว่ามันกี่วินะฮะ หิวแล้วเหรอ
อยู่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกสักแป๊บหนึ่งได้ป่ะเธอจะถึงกาญละ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงไหวปะ
ไปกินที่ไหนหรอ
ไปกินตรง บายพาสตรงกาญก็ได้อีกประมาณ30โลอ่ะ
ก็ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงหรอกยุบไป2ขีดแล้ววิ่งมา93โล
ก็รถมันซิ่งไง
ครับ <laughs> ก็รถมันซิ่ง
หมีขับแรง
แรงเหรอ100นิดๆเองนะมาประมาณ110กว่า
แรงแล้วแรงสำหรับน้องแล้ว
ๆเหรอมีแถวเนี้ยเธอกับ ไอ้คาเฟ่ที่เราเคยแวะกันครั้งที่แล้วอ่ะที่ พี่อาร์ตไปด้วยอ่ะ
อือฮึ
ถ้าตรงนั้นก็อีกประมาณ10โล10กว่าโล แต่ถ้าหากินแถวนี้ก็เนี่ยตามทางเนี่ยได้เลยแล้วก็จะมีข้างหน้าที่เป็นร้านกาแฟด้วยอยากให้มันหลุดไปก่อนหรือว่าจะกินเลย
หลุดไปก่อนก็ได้
โอเคนะตอนนี้เราวิ่งมา136กิโลเมตรถึงตัวเมืองกาญเรียบร้อยแล้วนะฮะน้ำมันยุบไปครึ่งถัง ผมเดาไว้เลยนะว่าถ้ากระพริบ จนกระพริบเนี่ย น่าจะได้ประมาณสัก260ถึงประมาณ200 300โลประมาณนี้โดยประมาณนะเพราะว่ามันจะมีช่วงช้าด้วยนะแต่เมื่อกี้ทำความเร็วมาอัดมาตลอดเลยสู้ลมด้วย แล้วก็บางช่วงผมบอกตรงๆว่าผมบิดขึ้นไป120กว่าๆตลอดด้วย เพราะว่ามันเริ่มแบบ เริ่มชินมือแล้วแล้วก็เริ่มโอเคเริ่มอยากใช้ความเร็วหน่อยละ แถวนี้ไหม
หืม
จะกินแถวนี้ไหม มี
อืม
ในปั๊มก็มี
วิ่งตรงต่อไป
อือฮึ
อันนี้ร้านกาแฟหรือว่า ข้าวข้างหน้า เอาไง โอ้สายแบกเหมือนกันฮะเนี่ย ก็มีนี่ไหมหรือไง หรือจะไปอีกแต่งั้นสรุป ไปกันต่อ
ที่พูดว่ามันจะมีอะไร
มันจะมีปั๊มปตท.ข้างหน้าที่มีร้านอาหารแล้วก็ เลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะ เป็นอำเภอตรงตัวอำเภอที่มีตลาดตอนนี้น้ำมันเหลือ2 ขีดละ
ต้องเติมแล้วอะ
เดี๋ยวก่อน หาข้าวกินก่อนก็ได้ตอนนี้เราอยู่แถวอำเภอไทรโยคเลยนะฮะวิ่งมา190โลน้ำมันตอนนี้เหลือ2 ขีดเดี๋ยวเราหาข้าวกินแถวนี้ก่อนแล้วก็ ผมจำได้ว่ามันมีปั๊มปตท.นู่นดีอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวต้องคำนวณเส้นทางก่อนผมคิดว่าถึงแหละเพราะว่าในถังเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก 3-4 ลิตรนะแต่ก็แอบเสียวต้องดูก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ติดน้ำมันสำรองมาเลยไม่อยากแบบ ทดสอบให้มันแบบเกลี้ยงเนาะเอาแค่แบบกระพริบพอ เราขนของไปพอๆกับตัวเคเลยนะ ใช่ปะ เฮ้ยตัวเคเราไม่ได้เอาเต็นท์ไปเลย
อืม
อ๋อตัวเคมัน ใบเดียว
ใบเดียวใบใหญ่ข้างล่างอันเดียว
ข้างหลังใบเดียว ไม่ใช่ใบใหญ่ด้วยใบ60 ลิตร
แล้วก็ได้บอก
แล้วก็ข้างหน้า เดี๋ยวเราดู ค่าเฉลี่ยฉันรู้สึกมันพอๆกันยังไงก็ไม่รู้ เดินทางกันต่อครับตอนบ่าย 3:42 ตอนนี้เหลืออีก70 โลเราจะถึงละ แล้วก็น้ำมันเหลือ2 ขีดครับคิดว่าน่าจะ ไปถึงปั๊มพอดีปั๊มอีกประมาณ64 โลฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับมันจะ ขึ้นเขา ซึมๆอย่างเงี้ยฮะขึ้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆมีลงบ้างทางมันอาจจะทำความเร็วได้ไม่ค่อยเยอะ เขาวิ่งได้ประมาณสัก ถ้าช่วงแบบโล่งๆหน่อยก็น่าจะ110 120ประมาณนี้ แต่ถ้าเผื่อแบบดูชุมชนดีๆนะฮะ ตรงไหนที่แบบเป็นชุมชนก็เบาหน่อย นี่เส้นทางเริ่มสวยแล้วฮะ เริ่มแบบอยู่ ในร่องเขา โอ้โหสวยมากสวยมากวันนี้บรรยากาศดี เยี่ยมเลย <laughs> เหมาะแก่การเทโค้งสัก200 <laughs> ตอนนี้ก็ไต่เขาขึ้นเรื่อยๆนะฮะเป็นทางโค้งด้วย นี่ขึ้นสบายๆผมบอกเลยว่า สบายสบายมาก อะมีอะไรเหรอ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ผมว่าผ่านมากี่ครั้งก็สวยอยู่ นี่ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย สวยสวยสวยบริเวณนี้ก่อนที่จะถึงทองผาภูมินะ ตอนเช้าเช้าผมเคยมาบางทีแบบเห็นหมอกไปปลายเขาอะไรเงี้ย เยี่ยมเลยนะแถวนี้ จะมาถามว่าสนใจจะไปปิล็อกคีด้วยกันไหมครับ <laughs> ครั้งที่แล้วเราไปปิล็อกคีกับน้องนะฮะ <laughs> ครั้งที่แล้วเขาเอาอะไรไปนะเอา CT 125นะใช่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 
ไปเที่ยวไหนกันครับ
เดี๋ยวไป อะไรนะแบมบูแคท
ทุกอย่างนะหนึ่งค่ะ
เฮ้ยโอ้ยรวยเกิน
เครื่อง steam มันปิด auto เหรอคะ
ใช่อันนี้มันจะพอถึงอุณหภูมิมันจะปิดให้
อ๋อ กำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งลาเต้ร้อนแต่จะเทนมเองไง เทให้พี่ไมค์ดูว่าน้องมีใจไหม
ลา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  ลาเต้อาร์ตเหรอเราอะ
เฮ้ยสวย สักพักหกบุ้ม
อืม ตรงนี้ก็มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ได้แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
เป็น50 บาทครับ
อเมริกาโน่ลิ้นจี่ที่หอเอ้ยไม่ลิ้นจี่ลิ้นจี่อเมริกาโน่ลิ้นจี่
อเมริกาโน่ลิ้นจี่นะครับ
คนดีๆเขาทำกันอะนะ
ใช่ มันต้องเป็นแบบเมนูสำหรับคนดี ถ้าเผื่อเป็นอเมริกาโน่ลิ้นจี่แบบไม่หวานได้ไหม
ไม่ได้เลยพี่เพราะว่า จะใช้เป็นพวกแบบว่าไซรัปอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับพี่ไม่น่าจะไม่หวานไม่ได้
เพราะเราปกติเราหวานอยู่แล้ว
มันไม่ได้กินดีหรอก <laughs> อันนี้
อเมริกาโน่นี้ไม่ธรรมดาเพราะใส่ยาพิษแล้วด้วย ใช่
ร้านนี้เขามีคอนเซปต์นะอิ่มให้6สกปรกให้10
ไม่ใช
กินน้อยๆเป็นยาบายกินมากๆเป็นยาไทย
่
นี่พ่อหนุ่มคนนี้เราจะเจอเขาบ่อยแน่เอเดนเนี่ยเดินเจอเขาบ่อยกับคุณปาล์มแล้วก็มีนี่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เจอ อ๋อมีถ่วงท้ายด้วยถ่วงท้ายสตอรี่ก็อันนี้ร้านอิสระนะฮะอยู่ตรงเป็นจุดพักรถครับตรงช่องเขาขาด ถ้าเผื่อใครจะไปทองผาภูมินี่ก็จะผ่านตรงนี้พอดี แวะพักก่อนได้ฮะบรรยากาศดี ในวันที่ครึ้มๆประมาณนี้ ก่อนไปครับแปะสติกเกอร์สักหน่อย <laughs> เฮ้ยอ๋อมีโกเดลี่ด้วย <laughs> น้องลีโอคนที่ขายหมูกรอบอ่ะ
โกเดลี่ อันนี้เขาเป็นพี่ขุนแล้วนะ
<laughs> เอาคอเป็นพี่ขุนเอาให้เสื้อได้สีเสื้อได้ อ่า ก็ให้
แปะ
<laughs> เคลียร์เองเคลียร์เองนะนี่
เออ อยากอยู่ใกล้เลย
อ๋ออยากอยู่ใกล้เอเดน ไปทับตัวหนังสือเขาปะเนี่ยไปทับอะไรเขาปะเนี่ย
อยากเป็นเพื่อน
อ๋อโอ้แล้วสีแบบเหมือนกันใช่ ตอนนี้น้ำมันเหลือขีดเดียวแล้วครับ แล้วก็บรรยากาศมันเริ่มแบบ อยู่ดีๆก็ครึ้มๆกลัวฝนจะตกเหลือเกิน อีก 43 กิโลเราจะถึงปั๊มน้ำมันครับ อันนี้เราปักหมุดไว้ที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะ รีบหวดก่อนเพราะว่าถ้าเผื่อช้ากว่านี้ผมคิดว่าเดี๋ยวฝนมาแน่นอนมันดูแล้วแบบ คาดเดาไม่ค่อยได้อ่ะขึ้นมา2ขีดอีกแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ตอนขึ้นเขา เกน้ำมันมันตัวทุ่นวัดมันเลยนี่นะ นี่ดูปลายเขานี่ดูปลายเขาโอ้โห แบบไอ้น้ำไอ้หมอก ขึ้นอยู่ไปปลายยอดสวยสวยสวย เดี๋ยวเราหาจังหวะแซงนะฮะขึ้นเขานิดหน่อยด้วย กระชากขึ้นไปครับ นี่เห็นไหมพอกดแซงแล้วแบบ แซงง่ายขึ้นเลยกดแป๊บเดียวขึ้นมาเลย ตอนนี้กระพริบเรียบร้อยแล้วฮะกระพริบตอน 250 โลพอดีครับ ก็เดี๋ยวเราอีก 2.8 โลเราจะถึงปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวไปดูว่า ตอนกระพริบไปแล้วเนี่ย มันจะเติมได้กี่ลิตรแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณให้คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะนั่น ยกได้แต่อย่าเอียงมาทางนี้นะเจ้าน้อง <laughs> วัยรุ่นฝึกยกล้อ <laughs> กระพริบมาได้4 โลละยังไปได้อีก
250 โล
ใช่ใช่อันนี้เราขึ้นเนินมาด้วยไงเจอเนินเจอเขาเยอะแล้วก็โดนลมด้วยบิดสู้ลมอยู่แต่อยากรู้แค่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่มันกระพริบ250 โลเนี่ยมันได้กี่ลิตร95เต็มถังครับเอาแบบเต็มที่สุดเท่าที่จะเต็มได้ครับ
ก็คิดมา4 โลพอดีเลยอะ
ใช่ใช่ฉันว่าเหลือ2กว่า เดี๋ยวให้ดูอัตราค่าเฉลี่ยด้านหน้านะ ค่อนข้างตรงเลยเนี่ย 3.9 ลิตรต่อ100กิโลก็ประมาณ 25 ใช่ป่ะ 25 โลลิตร
24 กว่า
25 ดิ มันหาร100 หาร 3.9 เนี่ย 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือตัวรถมันคำนวณให้แล้วเดี๋ยวเราลองกดคำนวณดู แบบ real time นะ เท่าไหร่นะ 10.24 ลิตร ระยะทาง 254 โล อันนี้ลองเอาแบบหน้าหัวจ่ายนะ หน้าหัวจ่ายคือเราวิ่งมา 254 โลเนาะ หารเท่าไหร่นะ 10.2 อ่ะ 24.9 ใกล้เคียง ใกล้เคียงห่างกันนิดหน่อย 24.8 ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง ห่างกับไอ้นี่ที่มันคำนวณนิดหน่อย เพราะว่าอันนี้มันตีเป็นกลมๆอะเนาะ 7 กิโลสุดท้ายเราจะถึงที่กางเต็นท์แล้วฮะ ฟีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมฝนมันดู คึมคึมไป คึบคึบคึบ